สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด ท้องฟ้าสวยงามมากเลย เหมือนภูเขาเหมือนอะไรนะตาอ้วน
เห็นมีตัวเลขด้วยนะ
ไหนอะ <laughs> แอดนายบอกว่าตัวเลขขึ้นบนท้องฟ้า ใครเห็นก็จำเอาเด้อพี่น้องใครบ่เห็นเอาตาอ้วนเต่าเจ้าอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ลืมเลย
นี่ปล่อยนี่ดิ
ปล่อยตรงนี้
เราก็จะมาปล่อยเต่าก่อนเดินทางไปลุยงานนะคะเนาะทำบุญก่อนนะ ปีนี้ไถ่ชีวิตเต่าหลายตัวแล้วเนาะตาเนาะ ตอนนั้นก็ขี่รถไปทำงานก็เจอเต่า เราก็เก็บเราก็ปล่อยสู่คืนธรรมชาติ บรรยากาศ
สวัสดีทุกท่านมาพบมาเจอมาเจอกับช่องในพิธีนะ
ท้องฟ้าสวยงามนะคะ เราก็ออกไป
เกือบลืมทุกท่านเลย
ลุยงานเต่าอยู่นี่
ดู ท่านผู้ชม เบิ้ง พี่น้องเบิ้งน้ำกันเด้อ คือเมื่อเช้าเนี่ยใส่จันแล้วมันได้เต่านะท่านเต่าตัวใหญ่มากเลย
ตาเจอตัวเลขไหม
นี่ ได้เต่า แล้วทีนี้มันไม่ยอมขยับเขยื้อนไปไหนเลยนะผมวางไว้ตรงนี้มันก็อยู่ที่เดิม ไม่ยอมขยับเขยื้อนไปไหนเลย
นี่ไงหนึ่ง
เห็นไหม
หนึ่งตา หนึ่งหนึ่ง
ไม่ใช่ละ
นี่ไงเลขหนึ่งนี่
โอ้มันใหญ่เกินต้องดูเล็กๆ
อ้าวมันก็ต้องดูใหญ่ๆเลยเนาะ
อุ้ยทำไมมันมีจุดตรงนี้ด้วยนี่ทุกท่านนี่
หนึ่งนี่ หนึ่งอะไรอะตา
นี่เห็นไหม มีจุดตรงนี้ด้วยสองจุดนี่
เฮ้ยนี่เลขสอง ตาอ้วน
ตรงนี้ก็มีนะนี่
ดูดู นี่เลขสองนี่ นี่เลขหนึ่งตาดูตัวเลขก่อน
ดูไงท้องเลยดูท้องก่อน
เอาอย่าไปอยู่ใกล้ปากมันนะ ตรงท้องอ่ะเราไม่เจอตัวเลขอะตา เราเจอแต่ตรงเมื่อกี้เราเห็นเลขหนึ่งอะ
ถ้าเจ้าอยากมีชีวิตเจ้าจงบอกเลขมา
อ๋อก็จะปล่อยแล้วเนี่ย
ข้าจะปล่อยเจ้า มาณเดี๋ยวนี้
โอ้ยสัวบานละเปิดปกละ สัวบานกลา
ให้เจ้าปล่อยตัวนี้ ก็ค่อยปล่อยมาถือเดี๋ยวค่อยจะถือกล้องให้
ตา อ้วนเรากลัววางก่อนวางก่อนเรากลัว
ปากมันอยู่แจนี้ไป ไอ้คนบ้าเห็ดปล่อยนะท่านเพราะว่าผมปล่อยหลายตัวแล้วปีนี้
เฮ้ยแต่อ้วนเราเห็นนี่หนึ่ง
ยังเห็นหนึ่งอีก
อ้วน เลขเจ็ดหรือเลขอะไรนี่ เอ้าตัวใหญ่มากเลยนี่เลขหนึ่งเบลอเลย หนึ่งอะไรไม่รู้เลย ตาไปตรงไหนเหรอ
นี่เดินลงมาตรงนี้ ตีลังกาลงเลย <laughs> ไม่ใช่ปล่อยเต่าแล้วปล่อยคนไปด้วย ตีลังกาลงน้ำ
อย่าพูดดิ ไปสู่คืนธรรมชาติลงแม่น้ำนะ
เอา
ให้เราสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนอง
FC เห็นคลิปนี้ก็อนุโมทนาสาธุด้วยกัน
ทองไหลมา
นะ
ขอให้หูตะอ้วนหน่อไม้เยอะแยะเลย ขอให้รวยรวยขอให้ถูกหวยขอให้เจ้าจงมีชีวิตที่ดีนะ
อย่าเข้าจันตรงนี้อีกนะนี่ <laughs> มันเหลืออีกตัวหนึ่งนี่เลยจัน
นี่ดิ เฮ้ย โอ้ตะอ้วนถ่ายหน่อย
นี่ปล่อยตรงนี้นี่
ตาถ่ายหน่อไม้ให้ดูหน่อยดิ
นี่ปล่อยตรงนี้นี่
ขอให้เจ้ามีชีวิตที่ดีนะ
ปล่อยให้มันอยู่ตรงตื้นๆนั่นก่อนนี่ตรงตื้นๆหาดๆเนี่ย
ขอให้เรา
ให้มันเดินไปเอง
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยขอให้เราถูกหวยขอให้เรามีเงินมีทอง ขอให้เงินไหลนองทองไหลมาไป ตาเขาไม่ไปอ่ะ
ไปถ้าเขาลงในน้ำเดี๋ยวสักพักเขาก็เดิน แต่อยู่ในรถมันไม่ไปไหนเลยนะมันนิ่งอยู่กับที่เลยนะ อยู่ในน้ำไม่รู้มันจะไปหรือเปล่าเจ้าถอยถอยห่างๆเดี๋ยวมัน คิดว่ามีภัยมันจะหดตัวเข้าไป
โอ้แต่อ้วนหน่อไม้เต็มเลย
มาลุ้นกันว่ามันจะเดินหนีหรือเปล่า เป็นเต่าที่ไม่ค่อย เดินมากเลย มันขี้เกียจหรือเปล่าทุกท่าน ดูนะว่ามันจะไปหรือเปล่า
เต่าขี้เกียจก็มีเหรอ
เฮ้ยมันบ้วนปากแล้ว
โอ้
มันเล่นฟองน้ำแล้วนะ
พูดไป โอ้หน่อ
นี่ไปแล้ว
ไม้เต็มเลย
มันไปแล้ว
ก็ดีไง
เคลื่อนแล้วเคลื่อนแล้วไปแล้วไปแล้วขยับตัวแล้วไปโชคดีนะ ไม่รู้ตัวที่เท่าไหร่แล้วปีนี้ bye bye โชคดีมีชัยลงไปแล้วท่าน
ตรงไปรถกันค่ะ
ไปแล้ว เอาโชคดีมีชัย
หน่อไม้เต็มเลย
อย่าบอกนะว่าตอนเย็นเจอกันอีกเข้าจันอีกตัวนะ
รถจอดกลางถนนหรือเปล่า
ไม่ได้จอด อ่ะ
ก็
โอเคท่านปล่อย
จะไปลุยงานแล้วก็ปล่อยเต่า หน่อไม้ยา
มันเข้าจันเมื่อเช้าสาเหตุที่เราเอามาปล่อยตรงนี้เป็นเพราะตรงนี้นะมันเป็นแหล่งน้ำกว้างนะท่าน
แม่ไอ้นายเต็มเลย ก่อนออกเดินทาง
เป็นแหล่งน้ำที่กว้าง ก็เลยเอามาปล่อยอยู่ตรงนี้ ตรงที่เราได้นะน้ำมันไม่ค่อยเยอะ น้ำมันขุ่นด้วยแหละ อยู่ตรงนี้น้ำมันสะอาดกว่า มันใสกว่า อันผักพวกอะไรเยอะกว่า
โห ตาอ้วนหน่อไม้เต็มเลย
เลยเอามาปล่อยตรงนี้
หน่อไม้แม่แอนไนนะคะ
ไปเดินทางไปต่อ
โอ้โผล่มาตรงนี้ ไป
ไปลมแต่เช้าเลยทุกท่านเลย
บายรัวบ้องแน่
ส่วนเราก็บรรทุกเหล็กมาด้วยนะท่าน บรรทุกเหล็กมา3 เส้นเป็นเหล็กใหญ่นะ
ตวนลนนะ
ไปไปไปรีบไป
เอ้าเราจะขึ้นยังไง ตอนเย็นก็คืออีตีนบอก ก็ชมธรรมชาตินะคะนี่
เดินทางกลับ
นาปรัง ของตายาย นาของเราให้ตายายทำ
ดูทุกท่าน ท้องฟ้า
สวยงามมาก
ดู ท้องฟ้าพี่น้องเอ้ย
ชมบรรยากาศนะคะ
ท้องฟ้าสวยงามวันนี้
ก่อนไปลุยงานเนาะ บางมือก็ไปเช้าบางมือก็ไปสายพี่น้องเอ้ยเวียกก็หลายแต่ละมือ
เราเดินทางนะท่าน ส่องดูก่อนว่าตรงนี้ ปลาไม่ได้เนาะ ตรงนี้น่าจะเช่นเดียวกัน โอเคขออนุญาตเดินทางก่อนทุกท่าน FC เห็นคลิปนี้ปล่อยเต่านะท่านขอให้ทุกท่านโชคดีนะ อันร่วมอนุโมทนาสาธุนะกับเราพี่น้องเอ้ย ขอให้เจ้าเต่า นะไป อยู่รอดปลอดภัย
ลงแม่นะ
นะแผ่ลูกแผ่หลาน เต่าเป็นสัตว์ที่อายุยืนที่สุดนะ มันมีอายุมาเป็นร้อยๆพันๆปีนะพี่น้องเอ้ย
เราก็ ภาวนาให้อายุยืนเหมือนเต่า เราปล่อยเต่าหลายตัวแล้วนะ
แต่ก็คงจะไม่ถึงพันปีเหมือนเต่าหรอก
จะอยู่ทำไมพันปีเป็นภาระ
เอาแค่100 ปีก็พอ
ลูกหลาน คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เอาเดินทางก่อนทุกท่าน